สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ICELANDGAMERROCK นั่นเองนะฮะ วันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์กันให้ทราบกันก่อนนะตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะฮะ คือตอนนี้ Minecraft ของผมนี่ได้ทำการอัปเกรดเรียบร้อยแล้ว อัปเกรดเลยอัปเกรดอะอัปเกรดกันเป็นเวอร์ชัน1.6.2 นะฮะ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ MC Happy มั้งนะถ้าเกิดผมอ่านไม่ผิดนะ Happy หรือ Happly สักอย่างเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมจะโพสต์ IP ของเซิร์ฟเวอร์ไว้ใต้คลิปนี้นั่นเองนะฮะ คือเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากฮะ คือ คนทั้งเกมอะ <laughs> ไม่ใช่ทั้งเกมสิ คนส่วนใหญ่นี่ถือว่าอาจจะเป็น bandit ก็ได้นะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่หนุกไม่ใช่น้อย แล้วก็สกอร์ที่ขึ้นอยู่ทางมุมขวานั่นเองนะฮะ คือหมายถึงว่าคุณอะได้ถูกฆ่าไว้แล้วกี่ครั้ง ไม่ว่าจะเป็น monster หรือว่าคนที่มาฆ่าเรานั่นเองนะ ผมตายไป 24 ครั้งแล้วตั้งแต่เริ่มเล่นเกมมา แล้วก็ไอ้ส่วน kill นั่นเองอะมันก็คือแบบฆ่าเราได้จากการที่เราไปฆ่าคนนั่นเองนะฮะ เราจะเริ่มฆ่าคนกันเลย เหยื่อ ตอนนี้เราต้องหาเหยื่อที่เราจะฆ่านะฮะ โดดยาก โดดยากชินี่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 ไปไหนไปไหนไปไหน เจอเหยื่อแล้ว เจอเหยื่อครับ ไก่ไก่ อยู่ไหน อยู่นี่ ตามไปบัวครับ ตามไปบัวครับ อย่าปล่อยให้หลุดมือ โอกาสดี มันยังไม่เห็นเรา ไม่เห็น ไม่เห็น อู้อู้อย่าเพิ่งเห็นกู เอื้อ เอะ เรียบร้อย แล้ว ถ้าเกิดเราฆ่าคนได้เยอะๆแล้วนั่นเองนะ เลเวลเราก็จะ up มาแล้ว ถ้าเกิดเรา level up แล้วเราก็จะได้เพชรมา1ก้อนนั่นเองนะฮะ diamond diamond แย่ diamond เฮ้ย ชุดเท่ว่ะ อ๋อ มันลง skin ชุดอะไรวะเนี่ย เข้ามายุ่ง โอ้ เรื่องชาวบ้านนะ อ๋อ หัวเป็นฮีโร่บาย แล้วก็ชุดก็ถือว่าโอเคเลยฮะ เราต้องหาเหยื่อคนต่อไปครับ เรายังไม่เจอเหยื่อนั่นเองนะตอนนี้ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณถูกพวก bandit ฆ่ากันตายอะไรอย่างงี้ก็อย่าไปคิดมากนะเกมว่าเราเล่นความบันเทิงนั่นเองนะสนุกสนานสร้างสรรค์นั่นเองนะฮะ อย่าไปคิดมากนะก็ถือว่าคะแนนเราก็โดนลบไป1อัน ผมลืมบอกแล้วอย่างหนึ่งเลย ไอ้พวกประตูพวกเนี้ยมันไม่ได้มี แบบความวิเศษนะ เอ้ยไม่ใช่ดิ มันมีความวิเศษ อย่างประตูวันนี้มันก็เป็นแบบเป็นประตูขายของนั่นเองนะ สำหรับคนที่มาดูรายการ Island ก็มาลองครับ เราก็จะมีเทคนิค ในการซื้อของนั่นเองนะฮะ iron iron เดี๋ยวหนึ่ง iron เจอด่าเหล็กเหล็ก ยัง เอ้ย เหยื่อ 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 เดี๋ยว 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 เหยื่อสำคัญกว่า เหยื่อ แย่ แย่ kill it yeah <laughs> เฮ้ย อย่าเพึ่งฆ่ากูไอ้ <laughs> โด คือในเกมเนี้ยฮะเราจะสามารถฆ่ากันได้ตั้งแต่แบบเราไปประตูวาร์ปนะไม่ว่าบันใดก็ได้อะที่ไหนก็ได้ประตูวาร์ปอะไรก็ได้อะพวกเราเข้าไปแล้วเราสามารถฆ่ากันได้หมดนั่นเองนะฮะ แต่ยกเว้นโซนที่เราเกิดมาโซนหลักโซนตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเราจะฆ่ากันไม่ได้นะแล้วส่วนจุดตรงนี้ก็คือจุดเพิ่ม EXP ไว้แบบไปอัปเกรดดาบอะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็คือแบบที่ขายของนะไอสัตว์มึงอย่า โคตรกลัวไอ้ที่นี่เลยถ้าเกิดกูเข้าไปแล้วมึงเข้ามานะมึงอย่าเข้ามานะเว้ย อย่าง diamond นะมันคือ500บาทใช่ไหมฮะถ้าเกิดคุณคลิกขวามันก็คือต้องจ่ายตังค์มาเองนะแต่เป็นตังค์ในเกมมันไม่ต้องคิดมาก ซึ่งตังค์ในเกมอ่ะคุณจะได้คุณต้องไปฆ่าพวก monster อะไรพวกเนี้ยฮะ เมื่อกี้เราเห็นว่าเพชรมันราคา500ใช่ไหมให้เราเดินเข้ามาด้านในนะ เราจะเจอสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าราคาถูกนั่นเองนะฮะ golden อยู่ไหนวะนี่ฮะ 3.99.9 นั่นเองฮะ เห็นไหมฮะมันราคาถูกแค่ไหนฮะถูกกว่าตั้งเยอะ เอา ของหมดเหรอ อ๋อเมื่อกี้ผมยังเพิ่งซื้อได้ไปก้อนสองก้อนเอง <laughs> ของหมดแล้วก็แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ แมว เฮ้ยแล้ว500ของหมดยังอะเดี๋ยวขอผมเช็คตังค์ก่อนนะฮะในการเช็คตังค์ก็คือพิมพ์ทับแล้วก็ money นั่นเองนะ money 731เลยเหรอ เอาว่าเอาทุ่มเพื่อคนดูนะฮะปุ๊ก Shop is out of stock โหช่วงนี้เพจขายดีนั่นเองนะฮะ โอ้ย ประตูนี้ก็ขายของไม่มีอะไรเฮ้ยเหยื่อเหยื่อเหยื่อเย่ไก่ไม่แล้วไก่ไก่อยู่ไหน มึงตายตายเอะเอะเอื้อ เย่ <laughs> สกอร์-3เราต้องทำให้สกอร์กลายเป็นบวกให้ได้นั่นเองนะฮะ นี่เป็นวาร์ปเป็นพวกเขาบอกซ้อมกิจกรรมนะผมเข้าไปดูแล้วมันก็แบบ ถ้าเกิดมันจะกระโดดลงไปตรงช่องพวกนี้แล้วก็คลิกขวาตรงนี้แล้วคุณก็จะถูกวาร์ปทันทีเลยนะฮะแม่ง ก็ค่อนข้างงงนั่นเองนะฮะอู้อะไรอะไร อ๋อปืน อันนี้ก็วาร์ปการพนันการพนันเดี๋ยว อย่าค่อนข้างระวังฮะ ไปไหนไปไหนไปไหนครับไปไหนครับพี่น้องไปไหน สวยสวยอย่างงี้สวยสวย สวยสวย สวยสวยสวยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ yeah -2 แล้วฮะ ก็การพนันนะไม่มีอะไรมากก็คือคุณมาตรงนี้แล้วก็คลิกขวาตรงป้ายนี้คือคุณจะเสียตังค์แค่10 บาทเท่านั้นต่อคอนเหรียญ1เหรียญนะฮะ ซึ่งเหรียญ1เหรียญอ่ะเมื่อคุณได้แล้วให้คุณมาคลิกขวาตรงกล่องพวกนี้ฮะมันก็จะมีให้เลือกกันไปฮะ พอคลิกขวาแล้วปุ๊บ มันก็จะหมุนอย่างเงี้ยคือเหมือนกับเล่นไอ้เนี่ยที่หมุนหมุนในที่พนันนะถ้าเกิดมันเหมือนกัน3ป้ายแล้วก็จะได้ของอะไรพวกเนี้ยซึ่งผมมาหมุน10 10อู้ ตกใจนึกว่ามีใครมา You did not win anything try again กูไม่ได้ซึ่งผมก็ยังไม่เคยได้นั่นเองนะคือถ้าได้ก็ไม่รู้จะได้ของอะไรนั่นเองนะฮะ <coughs> นี่ก็เป็นการพนันนะฮะอันนี้ก็เนี่ยฆ่าสัตว์ ตัดชีวิตทุยฆ่า monster นั่นเองอะเอ้ยอะไรอะไร เมื่อ อุ๊เสียงระเบิดอะไรด้วย คือเข้าไปแล้วครับเราก็คลิกขวาที่ตรงปุ่มพวกนี้มันก็จะมี monster spawn ออกมาอุ้ยพอตกใจ เราก็จะได้ตังค์มามันก็จะขึ้นที่แถบซ้ายด้านล่างนั่นเองนะฮะ อุ๊อะไรมึงอะไรมึงโอ้โหปืน TNT ใช่ไหมเนี่ย นี่ก็เป็นอุ๊เอ้ยอย่าพึ่ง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 เข้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปเสร็จครับ Yeah ฮู้ฮู้ได้แดกอีกแล้ว ก็ อู้เอ้ยยา อ้าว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 สวยสวยสวยอู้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  Yeah Australian by Ireland <laughs> อ่ะ ก็กลับเข้าประเด็น แม่งมาแก้แค้นกูแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวนึงกินแอปเปิลทองก่อน เฮ้ยมึงอย่ามองกูดิเฮ้ยกูสังหรณ์กูเสียวตูดไอ้สัส กูไม่เข้าก็ได้วะ มึงมองอย่างนี้แบบโอ้หาเรื่องกันมากเลยนะฮะ เฮ้ยอย่ามองกูดิ เฮ้ยอ๋อนี่ปืน shotgun แน่เลยถืออย่างนี้ ในเซิร์ฟนี้ก็มีขายปืนด้วยนะผมลืมพูดไปนั่นเองนะฮะแต่ผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจว่าซื้อตรงไหนฮะ กลับเข้าไปเนี่ยนะคือไอ้พวก world นี้ก็เป็น world แบบคุณเข้าไปแบบวางช่องเก็บของสร้างบ้านอะไรบบปลอแล้วก็แบบบาบาบาอะไรพวกเนี้ยฮะ แล้วก็ <coughs> เมื่อคุณแบบเข้ามาในเซิร์ฟนี้แล้วจุดแรกเลยที่คุณจะมาเกิดนะฮะมันก็คือ จุดตรงนี้นั่นเองนะจุดเพชรเนี่ยฮะจุดตรงนี้นะฮะให้คุณจะเกิดมาในหน้าตาอย่างเงี้ยฮะแบบหันหน้าด้านเนี้ยฮะถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดนะ ให้คุณอย่าเพิ่งเดินตรงไปครับเพราะผมเคยเดินตรงไปแล้วก็โดนคนฆ่านั่นเองนะฮะเนื่องจากยังไม่ชำนาญ ให้คุณหันหลังมาครับมันก็จะมีแจกของอะไรพวกนี้ก็คลิกขวาด้านล่างที่ปุ่มฮะ แล้วก็ที่จุดเพิ่ม EXP ตรงนั้นมันก็จะมีจุดอัปเกรดตรงสองฝั่งตรงจุดเกิดนั่นเองนะฮะ เขาทำออกมาดีจริงๆเลยฮะอันนี้ก็เป็นแบบ ซื้อ Protect นะที่ซื้อ Protect มันจะมีขนาดไปตามๆกันนะฮะ 5,000 สะสมตังกันแทบตายนะฮะ ก็อีกจุดหนึ่งฮะที่แบบคุณสามารถฆ่าคนได้อะโดยไม่ต้องผ่านประตูวาร์ปจุดนี้ฮะ แล้วคุณเดินผ่านประตูปุ๊บอะมันสามารถฆ่าคนได้เลยนะฮะคือเจ้าของเซิร์ฟอะเขาสร้างขึ้นมาเพื่ออย่างนั้น นะคุณก็ฆ่าคนไปแต่ผมต้องรีบออกก่อนก่อนที่มีใครฆ่าผม ผมไม่อยากเสียสกอร์อะ เฮ้ยสกอร์หนึ่ง เพิ่งสังเกตสกอร์หนึ่งเย้ สกอร์หนึ่งครับดีใจดีใจตอนแรกผมเคยติดสกอร์ติด-5อะไรอย่างเงี้ย-6เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปืน shotgun โอ้โอ้ shit โอ้ holy shit baby holy shit holy shit เหยื่อเหยื่อ เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เพิ่งฆ่ากู อู้ กูรอดได้ไงวะ โอ้โหโหดโหดเกินครับเราไม่ได้ฮะ มันโหดเกินไปอะไปนี่แบบตายหาแน่นอนนะฮะแน่นอนแน่นอน ไอเนี่ยหัวหมู แล้วก็อยู่ในหัวซอมบี้ ก็แนะนำ ยกตัวอย่างนะ ปุ๊บเมื่อคุณเข้ามาใน ประตูเนี่ยมันก็แบบให้แบบไปสร้างวางของสร้างบ้านอะไรก็ได้นะแบบเป็นคล้ายๆกับฟรีแลนซ์ก็ได้นะฟรีแลนซ์อะไรพวกเนี้ยแต่สิ่งหนึ่งก็คือคุณอย่าลืมนะว่าเซิร์ฟนี้มันสามารถฆ่า <laughs> มันสามารถฆ่ากันได้นะฮะ อันนี้ก็แบบเป็น protect ไงมีคนซื้อ protect เราก็ทำลายไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เราก็ทำลายไม่ได้เพราะมันเป็น protect นั่นเองนะ protect protect yeah protect เฮ้ยอะไรอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเฮ้ย shotgun เฮ้ย อู้เฮ้ยมัน กูไม่ไว้ใจว่ะกูพิมพ์หนีก่อนเลยอย่าเพิ่ง แบบอู้ว่าแล้วเดี๋ยว ไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกหรอครับ หู ปืนอะไรวะน่ะ อุ๊ อืออะเอะ อืม โอ เอะ อี อา อืม ระหว่างที่เซิร์ฟ lag นะเราก็จะมา ไม่แน่เราอาจจะหลุดนั่นเองนะ <laughs> ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แบบ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาถ้าแบบเน็ตบ้านใครดีๆหน่อยก็เล่นไหลลื่นนั่นเองแต่เนื่องจากผมเปิดโปรแกรมอัดด้วยมันก็เลยเล่นแล้วก็ lag ค่อนข้าง lag นิดนึงนะฮะ ซึ่ง <coughs> ขอประชาสัมพันธ์ต่ออีกนิดนึงนะในส่วนของตรงนี้นั่นเองนะฮะ ก็ ตอนนี้ผมก็เห็นเกมแบบเอาลาสนะเห็นคนเขาเล่นกันนะผมก็กะจะไปเล่นนะแต่ว่า สุดท้ายผมก็ไม่เล่นนะเพราะว่ากลัวเล่นแล้วเนื้อหาจะไม่รู้เรื่องนะเพราะว่าเหตุผลสำคัญเลยฮะคือเอาลาสอ่ะ มันเหมือนเป็นเหมือนเราไปเล่นแล้วเนื้อหามันไม่รู้เรื่องอ่ะเราต้องมาเล่นเอาเฟิร์สก่อนนะเข้าใจป่ะเอาเฟิร์สอ่ะ ทุย มุกกะกางเองอะไปคุณกะกากฮะ เฮ้ยเซิร์ฟเวอร์กลับมาปกติแล้วเว้ย ต้องขอบคุณเจ้าของเอ้ยอะไรวะสนิปสนิปสนิปอะไร กัมสกูอะไรอ๋อมีคนเกิดด้วยแสดงว่าเกิดการฆ่ากันเกิดขึ้น มันฆ่าตรงไหนวะ อย่าบอกว่าจุด PVP อู้อู้เฮ้ยเฮ้ย อู้ ทำอะไรทำอะไรทำอะไรครับพี่ทำอะไรทำอะไรทำอะไร เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ ตรงนี้ตรงนี้ ก็จุดขายของ เอาเหอะ มีอะไรไหมเนี่ย มันไปตรงไหนกันวะ มันหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย อ๋อคนเล่นเหลือน้อยแล้วเมื่อกี้เห็นว่ามี10กว่าคนได้นั่นเองนะฮะ กลับมาฮะเรากลับมาแล้วฮะ ครั้งนี้เราต้องไปถึงกล่องเก็บของของผมให้ได้ฮะผมจะไม่ยอมแพ้ฮะ โอ้ย ขึ้นมาเลยฮะ ถ้าเกิดเล่นจนชำนาญคุณจะสังเกตว่าตรงนี้มันเราสามารถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อู้อู้ อู้ มึงอย่าเพิ่งฆ่ากู หู เย็ด <laughs> โอ้ ไว้เดี๋ยวแบบดึกๆค่อยกลับมาเข้าเซิร์ฟกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะโพสต์ที่อยู่ของเซิร์ฟนี้ IP ไว้ด้านล่างนะอย่าลืมนะ สำหรับวันนี้นะก็สนุกกันมากๆพอนะก็ <coughs> ขอจบการเล่นเกมเท่านี้นะสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะสวัสดีฝันดีครับส่วนใครที่มีสอบมาก็ขอให้โชคดีนะสอบได้เกรด4นั่นเองนะอย่าติดเกมแบบผมนะฮะ <laughs> ทุย อุ้ยกูบักก่อนบักก่อนเย้กูบักได้แล้ว บักหลุดเดี๋ยวบักอีกทีนึงอะก่อนจะจากกันไปเลยบักอีกทีนึงก็ ประกาศอิสรภาพ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคุณไนท์ราตรีสวัสดิ์ครับตึงตึงตึงไม่มี ED ฮะไม่มีเพลงจบตื้อดื้อดื้อทุย